สบายดีป่าลุงมาพอกับสองน้องแคน น้องแนนก็นอนกินนม
สิถ่ายเลยบ่ ฮะ
ถ่ายเฮาเลยเรื่อยเลยก็ บ่ฮอดสิบนาทีเลยเจ้าก็ไปหาเลาะถ่ายอยู่ ใส่พ่อเจ้าก็
สบายดีปะลุงมื้อนี้กะ
มันมีหยังนี่
ส สบายดีปะ
สบายดีป่าลุง
น้องแคนสิไปโรงเรียนปะลุงเอ้ย กำลังกินข้าวแล้ว
ป้า กุ้งก็มาเอาหัวหลายหัว
แคนสิไปโรงเรียนปะลุงเอ้ยใส่เสื้อแขนยาวอัดเสื้อขาวปะลุงเอ้ย เพราะว่ามาแล้วมันแดดปะลุง
เราไปตีก็เมื่อแล้วจ้ะ
แพตตี้ปะลุงเอ้ย แพตตี้กับเอื้อยเอื้อยฮะก็ขึ้นตะเกียวเขา มันสิไปโรงเรียนยังถ่าไอ้แคนไอ้แคนกะรถถีบกับหัวปะลุงเอ้ย พอฮักกะจอดหายแป้งหายใส่ใส่ใหม่ปะลุงเอ้ย เอานี่ พอละ ไปลูกไปยันบ่ทันโรงเรียนเบื่อฮอด โรงเรียนก็ไกลปะลุงเอ้ย เพื่อมันถีบรถถีบฮอด มากะแดดแล้วนี่ มันนี่ก็มีแสงแดดแต่เช้าปะลุงเอ้ย <laughs> น้องเนตไปเกี่ยวข้าวปะลุงเอ้ย ไปโรงเรียนปะลุงเอ้ย ไก่ลุงบอยเอาให้หลานแต่ปีกายนี่ปะลุงเพิ่นออกลูกปีนี้ก็ ลูกเพิ่นกระแพได้ปะลุง ลุงเอาให้หลานเลี้ยงตั้งแต่ปีก่อน น้ำพายปะลุง น้ำพายหลานกับบกแห้งแล้วปะลุงเอ้ย มันนี่ก็ มีแม่ใหญ่เพิ่นสิมาซอยเกี่ยวข้าวปะลุงเอ้ยมื้อนี้เพราะว่าข้าวลานยังบ่แล้วเขาเจ้าก็ปล่อยงัวปล่อยควายแหละปะลุง ลานกับข้าวเกี่ยวยังให้มันแล้วปะลุงข้าวลานก็ขอบแห้งน้ำพายของลานปะลุงเอ้ย บกแห้งแล้วเพราะว่าลานก็บ่ได้ตึงน้ำไว้ดอกปะลุงซ้ายห้องอันนี้ ตอนนั้นนั่น น้ำก็เต็มปะลุงแต่ตอนนี้บก พายแคมเที่ยงนี่ก็บกปะลุงเลย เพราะว่าน้ำมันลั่นลงแล้วเพราะว่ามันลมปะลุงมันแดดแน่ อันนี้ก็สวน สวนผักของร้านปะลุงเลย ร้านฮักกระปุก มีผักบงแล้วก็ผักบัวปะลุงแล้วก็ผักกาด ร้านกระปุกธรรมชาติปะลุงใส่ฝุ่นเอาร้านบริใส่ปุ๋ยดอกปะลุง กินของเงินปลอดสารพิษนั่นแหละปะลุง ร้านก็ขอบุญขอบคุณปะลุงหลายๆเด้อให้ปะลุงอยู่ดีมีแห้ง ให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อปะลุง ตอนนี้ก็น้องแคนเมื่อโรงเรียนปะลุงเลย แม่น้องแคนเป็นมือตากล้องให้ปะลุงร้านกา ถ้าเว่าผิดยังก็ขอโทษขออภัยเด้อปะลุง น้ำพายร้านกระบกแล้วปะลุง บกแห้งแล้ว นี่ก็มักแตงปะลุงเลย ร้านยังบ่ทันได้ปลูกอีกปะลุงเพราะว่าให้ได้เกี่ยวข้าวอีกก่อน เพราะว่าตอนนี้ร้านก็ปลูกไว้ยันว่าพอได้ให้ร้าน พอได้ให้ น้องแคนตำปะลุง ร้านก็เอาสูงงุ่มไว้ปะลุงเลยเพราะว่าไก่มันสะ ตอนนี้ก็ พอน้องแคนเกี่ยวข้าวปะลุง สวนร้านปะลุงเอ้ย ต้นดอกไม้ก็ใหญ่แล้วปะลุงแล้วก็ต้นมะนาว สวนผักร้านปีกายแหละปะลุง ต้นหมากมี่ อันนี้ก็คือหมาก มะนาวปะลุงเลยต้นมะนาวก็ใกล้สิได้กินหมากเลยแหละร้านว่ะ เพราะว่าร้านฮักกระปลูกสองปีปะลุง ตอนนี้ร้านก็สิพาปะลุงไปเบิ่งพอน้องแคนเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวยามมื้อเช้าปะลุง สวยๆเพิ่นก็สิขึ้นมากินข้าวเช้า เพราะว่าร้านกับ แต่งกับเขาว ให้น้องแคนแพตตี้ไปโรงเรียนปะลุง อันนี้ก็ควายหลานปะลุงไอ้ควายเงินปะลุงนั่นแหละ ลบไหม ไปลงไปกินเถอะพ่อ เพิ่นกินหญ้าตามพัฒนาหลานผูกไว้ บ่อนเกี่ยวกับไก่ปะลุงกับเถียง บ่อนลานมาเกี่ยวแคมทางนี่แหละปะลุง ถ้ารุ่นนำกันปะลุงมันนี่ว่า มี ผู้ใหญ่เพิ่นมาซอย ร้านสิได้จักคนปะลุงเลย นี่ก็พ่อน้องแคนเกี่ยวเขา แม่ก็ไปหาเอางัวออก เกี่ยวข้าวยามมื้อเช้าปะลุง
มาแบบบ่มีเสียงเลย ไปปะลุง
พ่อน้องแคน
ตื่นแม่น้องแคนปะลุง
พ่อน้องแคน ตกใจปะลุง
มาจักมายามใดหลังมาเกี่ยวกับ ตื่นเบิดปะลุงเลย
แต่ไปก้มเกี่ยวข้าวปะลุงเพิ่นบ่เห็นลานลานมาแบบเงียบ เขาลานก็บ่ได้เกี่ยวปะลุง แต่เพิ่นก็บ่ได้ล้มเนาะ
เอาแล้วก็จะคู่ว่าปะลุง จักมายามใด ล้างงอกขึ้นล้างหมด
มันนี่ก็มีแสงแดดแต่เช้าปะลุงเอ้ย นี่ก็สิฮ้อนในลานว่ามันนี่ก็ น้องแคนจนใส่เสื้อแขนยาวมานี่ เพราะว่ามาเพื่อได้อันเสื้อมีหมวกก็พอได้ปกหัวเพิ่นละเพื่อมาเหาะเที่ยง บ้านก็เจ้าปะลุงเอ้ย ก็เมื่อวานนี่เฮือนข้างๆนี่แหละเพิ่นก็มาซอยลานวานนี่ ตอนเที่ยง พ่อใหญ่เพิ่นเคยมาซอย ตอนดำลานมาแล้วเพิ่นก็มาซอยปะลุง ร้านก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสุคน ที่ติดตามชมช่องน้องแคนกับฝากเป็นกำลังใจให้น้องแคนในเด้อป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องแคนในเด้อร้านก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ป้าลุงเบิดสุขุสุคน ที่ช่วยเหลือน้องแคนและก็ อุดหนุนน้องแคนสนับสนุนน้องแคนร้านก็ขอบบุญขอบคุณคุณลุงบอย สิเป็นสะพานบุญให้หลานและก็ อุดหนุนและก็ยู่น้องแคน ร้านก็ขอบบุญขอบคุณลุงบอยหลายๆเด้อถึงครอบครัวลุงบอยเบิดสุขุสุคนให้อยู่ดีมีแห้ง ให้สุขภาพเข้มแข็งเงินทองก็หลั่งไหลเทมาปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อป้าลุง ให้ป้าลุงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองก็ มีแม่ใหญ่สองคนป้าลุงแคมทางเพิ่นกำลังมา เพิ่นสิมาซอยร้านเกี่ยวข้าวเพราะว่า แถว แถวบ้านนี่เพิ่นแล้วเบิดแล้วป้าลุงเอ้ยยังเหลือแต่ร้าน ร้านน่ะบ่ทันได้แล้วป้าลุง ร้านก็เพิ่น เพิ่นก็ใจบุญนั่นแหละป้าลุงเพิ่นก็มาช่วยร้านร้านก็บ่ได้มีเงินจ้างดอก แต่ร้านบ่แล้วเพิ่นก็เลยมาซอย เพราะว่าร้านก็ยาก ขอน้องแคนเกี่ยวข้าวก็ ผู้เดียวป้าลุง กับลูกผัดก็บ่ไหวแน่ ปู่กับย่าเพิ่นก็แล้วแล้วมื้อนี้เพิ่นก็สิปั่นป้าลุงเอ้ย เพิ่นก็สิได้ออกมาซอยเพิ่นปั่นแล้วนี่ก็ ร้านก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อป้าลุงที่ติดตามชมช่องน้องแคน เกี่ยวข้าวข้าวก็สุกแห้งแล้วป้าลุงตัวสุกก็ตัวนี้นะ ตอนที่เคี้ยวๆนะก็ยังพอดีสุกพอดีเกี่ยวเลยป้าลุงแต่ตัวนั้นนะขอบแห้งป้าลุงเลย มันเป็นข้าวแดงตัวนั้นนะ ข้าวแดงร้านก็ว่าสิไว้เอาแนวมันข้าวลุงบอยป้าลุง เด็กน้อยเพิ่นก็ไปโรงเรียน นี่ก็ไม่ใหญ่ป้าลุงเพิ่นกำลังมา
เหลื่อมตาได้ปะลุง สบายดีปะลุง มื้อนี้ก็ พอน้องแคนก็จ้างเลยปะลุงบ่ไหวแล้วเขาเจ้าปล่อยงัวเลย บ่ทัน จ้างเพิ่นมาซอย เงินก็บ่มีดอก
ยังบ่ทันได้มีไผมา
คุณยายกำลังมาฮอด ถามว่าได้จักคนแหละ
จักจักคนยังบ่ฮู้ มาสอย
แต่บ่มีเงิน
เอา
ยืมเงินอาหักแน่ครับอันน่ะ
เออพ่อหลวงเอ้ยจะมาเกี่ยวข้าวเด้อมาถอยร้านได้
อ่ามาซอยร้านอีกแล้ว เออเมื่อน่ะเพิ่นก็มาซอยร้านมื้อน่ะก็
ซอยก็บ่ได้ซอยซื่อๆดอก ซอยจ้างปะลุงเอ้ยคันบ่จ้างนี่ก็บ่เห็นหน้ามา <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อปะลุงหลานก็ ว่าหยอกแม่ใหญ่
สิขึ้นเมื่อบ่
ขึ้นนั่นแหละ
เอาเอาจุบเขา
ขึ้นไปอันซักเสื้อผ้าให้เด้อ
เฮาก็มาสองคนปะลุง
เอาไปเอาลูกจับให้แม่นี่เด้อ
น้องแน่นน้องแน่นนะก็ขึ้นไปตรงใดเพิ่นไปปั่นข้าว
คือบ่ให้ตัดเอาเลยง่ายแก่เขานะ โอ้ยตัดเอาไว้ก็เกี่ยวอีก
โดย
ยามันมันกระเทินเลย
<coughs> หลานก็ หลานก็คอก็แหบปะลุง
เป็นวัด
ก้องก็บ่
เมื่อคืนนี่ก็
บ่ค่อยนะ
ที่ทุกขี้ไข่ฮะนะวันลงมาแข่งแดด
บ่ได้กี่ให้
คือ มืดๆตะเว็นก็
นอน กินนมอยากกินนมเลย ให้กันกินบุหรี่เดี๋ยวเมื่อคืนกินนมแม่
พอดีเหลื่อมตา
กินนมแม่แล้วคันนมมันออกบ่หลายเด้ เอากินนมตอนนั้นเชิญ นอนจะแล้วก็ตื่นได้ในตื่นอาบน้ำเลย อาบน้ำบ่ได้นอนต่อ
แม่ใหญ่เพิ่นก็เกี่ยวข้าวไวไวปะลุงได้มื้อละไร่ ไร่ก็ไร่บ่ใหญ่ดอกไร่น้อยๆหนึ่งดอก เฮาก็มาสองคนปะลุง
ว่านใน วัว ในโซ
<coughs> ลุงบอยเพิ่นก็ยากเพิ่นก็บ่ได้ มา
ไว้
ช่วยปะลุง เพิ่นก็เฮ็ดเวียกของเพิ่น
เกี่ยวแล้ว
หลานก็เกี่ยวมื้อนี้ก็คือสิแล้วบ่จักแลปะลุงหลานว่าจั่งซั้นแหละ เพราะว่างัวก็ เขาเจ้าละ
แล้วจะไปเขาได้บ่
แล้วหลายคนแหละ เจ้าปล่อยงัวน้อยแหละ
ว่ามันหนอนบ่มันบ่ได้หนอนมันได้ได้
ถ้าเกิดอะไรออกจากคน
หลายเติบได้
อันนั้นก็งัวปะลุงซื้อให้นั่นแหละ ตอนน้องแคนบอกเลข แล้วก็ออกเพิ่นได้ลูกเราก็ได้สองโตปะลุง
เขาจับให้กลัวบ่พอเขาจับ
กับงัวเลี้ยงจ้างเขาหั่นแหละ
เอาเดียว
หลานก็เราก็ได้กำไรสองโต ที่เลี้ยงจ้างก็
ตัดบุญนะ
กับควายเพื่ออนาคตให้ลูก
จับบุญนั่นนี่
มีแผนพื้นมาก
โอ้ยจำเลยพอดีตัด
พอได้ให้หลาน สืบทอดยาวนานปะลุงสีไม้ลายมือปะลุง
ตามเฮา
ได้มา สร้างให้มา
แล้วก็เลยเอามันว่าว่านี่ก็แบบ เอาทะเลใส่ว่า
ไอ
ใครเนี่ยเขาเนี่ยมาเป็นขายกัน
ได้ซื้อ สิ่งซื้อของไว้ เก็บเป็นของวัตถุไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งสืบทอดยาวนาน
ว่าไงได้ทุกที่น้ำกัน
ผู้มีความรู้และ
เออแล้วไปตีนเจ้ามัน
ความรู้สึก
หัวเขา
วัดกับมันสี่
เขาก็เป็นงู
เป็นงงกับมันบ่ได้ที่ก่อนนี้สิบเจ็ด
แท่นก็ยังหลายเติบปะลุง หลานเล็งใส่ว่าสิให้แล้วมื้อนี้ จักสิแล้วหรือบ่ปะลุง ฟังเบิ่ง ก็บ่มีผู้ถ่ายคลิปปะลุงน้องแคนก็เมื่อโรงเรียนมื้อเช้านี้พ่อก็ หลานก็แปลงรถให้ลูกแหน่ก็ช่วยแหน่น้อยหนึ่งมื้อนี้ เป็นหวัด วัด หลานก็ดี เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อปะลุงหลานก็ดี เป็นหวัดหนักหัวชุ่มชุ่ม คอจนแหบปะลุงหลานก็ดี ก็แม่นหลานบ่ตากแดดก็คือสิเซาไวดอกนี่คล้ายๆแหน่ลงมาเกี่ยวข้าวหลานก็อยากให้มันแล้ว เกี่ยวผู้เดียวลางเทื่อลูกเมือโรงเรียนแล้วก็ หลานก็เกี่ยวผู้เดียว กับน้องแนนน้องแนน
อีอนาบ้านอาจารย์น่ะมันมาเกี่ยว
น้องแนนก็ลางเทื่อก็ไปหากิน แม่น่ะบ่ได้หาหยัง เอาแต่ลูก ก็ดีใจแหละส่ำนั้นก็เลย ช้าลงหลานก็ดี
ชื่อว่านี่
ก็สิบ่แล้วไว
โต๊ะอันโต๊ะก่อนน่ะอันโต๊ะก่อนนั่น แบบแบบนี้ ซื้อเล็กชี้บ่ได้นั่งเลย
พุ่นแหละเขาก็พู้นก็พู้น นี่ก็เป็นบ้าน เพิ่นกำลังซุมแซวกันเกี่ยวข้าวปะลุงเว้ากัน
โอ้ย เฮือนอีแอสิบสาม
เสียงเพิ่นเว้ากัน
สิบสามในเฮือนเขาอีปุยน่ะ
แม่ใหญ่เพิ่นก็มาแหละปะลุง คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปยาวหน่อยเด้อปะลุง
โอ้ยยายเอ้ย เขาจะเชิญหนีลงได้เด้อนาย ก็แล้วลมมาขาดแต่มันปีนขึ้นบ่ได้
น้อยก็บอกนาย
นายอยู่ใช้นาย
แม่น้องแคนปะลุง เพราะว่าเพิ่นลง
ปีนขึ้นบ่ได้
มึงหูจักมันเห็นแล้วมึงกับหนีลงแน่
ลงมาถ่ายคลิปให้หลานเป็นตากล้องเพิ่นกำลังลมนำ
ง่ายๆเลย
แม่เพิ่น
ใครได้มา ได้มันเจได้นะเขา บ่แล้วบ่มื้อนี้ก็ดี
หลานก็ยังบ่รู้เพราะ
บ่แล้วก็ให้มันแล้วแล้ว
ถ่ายคลิปก็ยังบ่ทันเป็นปานใดดอกปะลุงหลานก็
เกี่ยวเขามันยากฉันเกี่ยวเขาจนแปดโมงเช้ากูบอก ห่วย
หลานก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อปะลุง
แปดโมงเช้า เช้า
โอ้ยเอาไป
หลานก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อปะ
โมงแรงซะ
แปดโมงเช้าพุ่นแหล้ว
ลุงที่ช่วยเหลือหลานมาตลอด
ได้จะสอบยาย ลุกจะกูปีน
หลานก็ดีมุกดีใจหลายๆ ทางลุงบอยพร้อมที่เป็น
ได้จักชอบไปลุกนั่น โอ้ยลุกไปตั้งหักไปใส่เขา
เป็นสะพานบุญให้หลาน
ร้อยสามนั่นร้อยสามสอบ
หลานก็เร่งเกี่ยวข้าวแล้วพู้นแหละจึงสิได้
พี่กานี่ร้อยสิบสี่สอบ
เมื่อบ่าลุง
มึงก็ยังสิขายกูกู
หัวเข่าก็ขอบบด
ไปได้ได้มือเลยไปเลยสิบเจ็ดสอบ
สุกแห้งปะลุง ลานก็เก่งก้องก็ไวโพด
กูอันขายเลย แม่ขาดีนะ
ปะลุงสิไล่ตา
สามล้านไป
มึงเอาเงินบาทบ่
เอาเงินกีบนี่แล้ว
ทำขายมือนั่นโตนไป มันเอาเงินบาทแม่ของมันมันอยากเฮ็ดบัตรให้ลูก
เขาก็
บัตร
น่ะปะลุงขอ
นะ โอ้ยใช้ยังบ่ได้ออกเห็นแต่หึงเลย เฮ็ดน้ำไผ่เหรอ เห็นน้ำเจ้าขอดเนาะ
ก็มา
ว่าน่ะคนได้หนิ
ได้สามคนปะลุง
ที่หน้าน่ะพ้นทูอยู่ตัวอัดตัวอัดวานแค่เกี่ยวฮะก็ซื้อได้พอบอกเขามันบ่เป็นแถว
อันนี้ก็สิเป็นงัวเถิกปะลุง งัวเถิกที่ปะลุงซื้อให้นั่นแหละ
เสือให้เงาเบิดว่านี่
ซื้องัวขาวเงินที่ถึกเลขนั่นแหละ
เจ้า ได้ทราบปีแล้วเกี่ยวไว้นะ
แล้วก็เพิ่นได้ลูกได้เป็นงัวเถิกซื้องัวแม่ม่าน
นี่มันบ่มีแขวจักดิ
ออกลูกเป็นงัวเถิก
สามปี
เป็นลูกสอดหลานก็
ก็มัน นี่มันต้องมันบ่กล้ามัน
มานี้ได้ลูกแล้วเพิ่นอันนั้นหลานก็เอาไปสมอีกได้เกิดเป็นงัวแม่
ว่าสิเกี่ยวว่าสิอัน ว่าสิซื้อแต่พ่อบ่ปล่อยซื้อ
งัวแม่ขาว
ถ้าสิซื้อไปยังว่าเกี่ยวก็บ่ได้ปล่อยเกี่ยวนั่นน่ะ
อันก็สิเป็นควาย
อันนี้มันบ่เข้า เดี๋ยวว่าไปเกี่ยวของหมู่แล้วว่ะ
ว่าหันลานก็เฮ็ดหัวอ้อมหน้าไว้นะปะลุง
ตอนนั้นต้องเกี่ยวมันนะ
อันนี้เป็นใต้นาเด้อปะลุง เอาแนมไปนะก็เป็นน้ำพายปะลุง
ก็ที่ว่าสิเอ็นเฮ็ดทั่วพัก
เป็นน้ำพาย
บ่บอกให้ให้ไปเกี่ยว
มันเป็นบึงว่าแล้วก็ปะลุงหญ้านะมันสิเกิดดีทางลุ่ม งัว
นั่ง
สิบ่ค่อยจ่อยปานใดดอกคันเราดูแลได้
มาถามอีกครั้งก็
โทษแต่ว่า
เดี๋ยวไว้ละคืน
ลานก็เหลื่อมตาปะลุง
นี่นะ
ตะเว้นก็พอดีเหลื่อมตา
ทีนี้ก็มารับจ้างหิมะหิมะ
นี่ก็เพิ่นมา
กำลังมา
มารับจ้าง <laughs> บ่มีเงินดอกยืมอาหักแน่ ขายข้าวชอกสอบปะลุง พอได้ ตื่มกันยันบ่พอเพิ่น
บอกเกี่ยวเฮ็ดอะไรงัวควายเขาปล่อยไปแล้ว มันหุ่มหน้าหุ่มหลังอยู่กูก็ขากินหัวงัวก็ว่าบุญคุณว่ากระดักกระดอกงัวหมูก็แล้วบ่อยแล้ว
งบ
ปล่อย
ใส่ตัวใดก็ผัก
บ่อยแล้วก็เจ้านะ อืมบ่แล้วเขาตั้งต่อเป็นบ้าก่อน
หากนอนอยู่พุ่นก็เจ้ากับพระท่านแหละมันทาไรว่านอนป่ากุ้งนะ
บ่จักความบ่นี้ล้อกูจะว่าบ้านนี่สร้างเป็น ขึ้นไปว่าปล่อยน่ะมึงไปมึงก็ตายแท้แน่นอน
โอ้ย ไม่ใช่ตัวผักเกาะนั่นนะ
ยังอยู่ห่าได้ หมูบ่แล้ว
ผักไม่ใช่ไปจัก
ต่อเขาไก่ลงไปเนี่ยยัง
พ่อแล้วก็ปิดแล้วนะเนี่ย
เปิดที่ถึง
ยังมาหวามเนาะ สบายดีปะลุงร้านกาสิได้จบคลิปแล้วปะลุงเอ้ย เดนนี่กำลังตื่น
ดีนี่ดาวดาวไปเลย
น้องแนนเอา เอานมให้กินปะลุงเอ้ย ร้านกาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนมติดติดติดชานขี้มูกน้องนะ ขอ ร้านก็ขออันขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงที่ติดตามชมส่องน้องแคนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องแคนในเด้อป้าลุงฝากเป็นกำลังใจให้น้องแคนเลย
ยัง
ร้านก็สิได้จบคลิปเท่านี้ละป้าลุงสบายดีสบายดีป้าลุงอยู่ดีไม่แห้งเด้อป้าลุง